กล้องนะครับ
วันนี้มาติดตาม ติดตามคดี มาร้องทุกข์ไว้เมื่อวันที่หนึ่งกันยาพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ศาลได้ตัดสิน สิ้นสุดคดีอาญาแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยมา ขอติดตามคดีเก่าครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงพี่ช่วยย้อนกลับไปได้
เหตุเหตุการณ์ก็คือ เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหตุเกิดที่ร้านชาวศิลป์คือนั่งอยู่ในบ้าน แล้วรถ ตากงจักรรถทหาร พุ่งเข้าชน ทั้งคู่แล้วก็มีลูกน้องประชาชนได้เสียชีวิตหนึ่งคนครับ นั่นคือเหตุเกิดเวลาสี่ทุ่ม ครับช่วงสี่ทุ่มครับ
ที่เกิดเหตุนี้ที่ไหน
ที่หน้าร้านหน้าร้านป้ายหน้าร้านเช้าศิลป์อยู่นอก อยู่นอกค่ายทหาร
จังหวัดจังหวัด
ครับ จังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
ครับ
ตอนนั้นพี่กำลังเข้าเวร
นั่งทำงานครับนั่งทำงานของ ในหน่วยทหารอยู่ครับ ครับยัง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 ปฏิบัติงานอยู่ครับ
ก็คืออยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ครับ ยังคาชุดทำงานอยู่จะมีรูปอยู่ครับ
แล้วตอนนั้นนี่ระหว่างชนเนี่ยทหารผู้ใหญ่คนนั้นนี่เขาเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่าไม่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 ทราบครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ผมได้ถูกชนแล้วก็มีแต่รูปหลักฐานที่เห็นอยู่
อ๋อเขาก็สลบไปเลย
ใช่ครับ
นี่ก็โดนโดนชนด้วย
ใช่ผมโดนโดนชนก็คือละเอียดอ่าสิ่งนี้ละเอียดหมดแล้วครับ แล้วก็ คดีก็ได้ถูกปกปิดแล้วผมก็เลยมายื่นขอความเป็นธรรมเมื่อวันที่หนึ่งกันยาพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่นี่ครับ แล้ววันนี้ที่มาก็คือมาติดตาม ติดตามเ, เรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าศาลชั้นต้น ได้สั่งจำคุกแล้วนะครับ แต่ยื่นอุทธรณ์ศาลชั้นกลางก็ รอลงอาญา อันนี้สิ้นสุดแล้ว ครับ
ทาง เอ่อทางผู้ก่อเหตุได้มีการชดเชยอะไรมาบ้าง
ไม่ครับ
ไม่มีการชดเชย
ไม่มีครับไม่แล้วก็ไม่มีใครมา มาคุยมาอะไรครับไม่มีครับ
ตอนนี้เขายังรับราชการ
รับราชการอยู่ครับแล้วผมก็ผมรับราชการอยู่ครับผมเป็น ออยู่ที่หน่วยเดียวกัน อยู่หน่วยเดียวกันครับ อันนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นมาคือผมก็ถูกถูกกดดัน ห้ามออกสื่อ ห้ามออกสื่อผมก็เลย ออกสื่อไม่ได้ มาวันนี้ที่ผมมาออกสื่อวันนี้เหตุผลก็คือผมได้ ลาออกจากราชการ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมา ครับลาออกแล้ว ครับ
ทางทางผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้ยังไม่มีท่าที
ไม่มีครับไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมาติดต่อมาอะไร อ่าณถึงวันนี้
เห็นว่าพี่เคยออกข่าวไปแล้วหลังจากตอนนั้นอ่ะพี่เคยโดนข่มขู่อะไรบ้างไหม
อ่า ก็ห้ามห้ามออกสื่อนี่ครับ
เขาข่มขู่ยังไงบ้าง
ก็ถ้าเกิดว่าผมออกสื่อก็คือมีความผิดทางวินัยเพราะเนื่องจากว่าผมยังรับราชการอยู่ณตอนนั้น อ่าผมก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เอ่อผมเลย ต่อสู้มาด้วย ชั้นศาลขึ้นศาลอยู่มาตลอดแล้วตอนนี้สิ้นสุด ศาลผมก็เลยณมาวันนี้ครับ มาติดตามคดีเก่าที่เคยร้องเรียนไว้ที่นี่รับเรื่องร้องทุกข์ เพื่อจะให้ศาลต่อกับที่เคยมา ร้องไว้ ครับ
นี้เรามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกน้องด้วย
มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ ผู้ตายใช่ครับคือนั่งอยู่ในบ้านเฉยๆ เวลาก็คือสี่ทุ่มแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมก็ยังเป็นทหาร เป็นลูกน้อง แต่รถ มาชน ขณะยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ไม่ได้ทำงานส่วนตัวทำงานใส่ชุดทหารใส่ชุดราชการอยู่ใส่ชุดวอร์ม แล้วก็ยังนั่งทำงานให้กับ หลวงอยู่ ครับ แต่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็เลยมา ขอความ สื่อ ให้ช่วยขอความเป็นธรรม ครับ ที่มาณวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ที่มาร้องเรียนทางที่นี่แล้วเนี่ยแล้วทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ยังตามเรื่องต่ออยู่หรือยังไง
ตามเรื่องอยู่ครับตามเรื่องครับตามเรื่องอยู่ครับที่สุดนี้ตามเรื่องอยู่ครับแล้วเพิ่งจะสิ้นสุดเมื่อ
ตามเรื่องอยู่
วันที่สามตุลาที่ผ่านมาครับ แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลยครับ
คือ เหตุการณ์เนี้ยถึงแม้ในในในความคิดผมนะคือถึงแม้ว่าเรายังปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแต่รถเนี่ย คือเขาเกิดอุบัติเหตุเข้ามาชนเรา ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความผิดในในภาคแบบในถ้าไม่ใช่ทหารเนี่ยยังไงก็ต้องผิดอยู่แล้วเพราะว่าก็รถเข้ามาชนเรา
ใช่ครับอยู่ในบ้านถูกต้องครับ
ก่อนหน้านี้ทำไมถึงไม่มาดำเนินการให้มันแบบเต็มที่หรืออะไรยังไง
เนื่องจากว่าผมยังรับราชการอยู่ มีความผิดใช่มีความผิดทางวินัย อ่า ครับ ผมไม่สามารถที่จะ
มีการข่มขู่มีการอะไรไหม
ก็ มีครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเป็นผู้ใต้บัญชาณตอนนั้นพอยศแค่สิบเอ็ด ครับ
แล้วรถที่มาชนเนี่ยเป็นรถที่อยู่ในหน่วยเดียวกับเราหรือเปล่า
รถใช่ครับ รถอยู่หน่วยเดียวกันครับ
แล้วรถคันนี้ตอนนี้ยังอยู่ไหมเป็นเป็นรถทางการอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ อยู่ครับ
เป็นรถทางการอยู่
อยู่ครับ อยู่ในหน่วย
ตอนชนนี่ก็คือเป็นป้ายเป็นรูปไอ้เป็นเป็นป้ายทะเบียนทหารเลย
ตากงจักร ถูกต้องครับตอนชนคือเป็นป้ายทะเบียนกงจักรครับ ครับ
ก็อยู่ในหน่วยเดียวกับเราด้วย
ใช่ครับ อยู่หน่วยเดียวกันครับ
แล้วก็มาชนเรา
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็เรื่องก็เงียบ
แล้วก็เงียบ ใช่ครับ
ตั้งแต่เวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปีนี้เนี่ยสิบสองปีหนึ่งเดือนนี้เนี่ย
หนึ่งเดือน ใช่ครับ
ก็ยังไม่มีการชดเชยอะไรให้เลย
ไม่มีครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยถูกต้องไหมครับ
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ อยู่ที่โคราชครับ
ก็ยังไม่ได้มีการชดเชยหรือชดใช้อะไรเลย
ไม่มีครับ คนตายก็ตายฟรีครับ
ผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นเป็น ข้าราชการเป็นทหารด้วยด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เป็นลูกน้อง เป็นลูกน้อง เป็นเป็นลูกน้องผมครับ ผมเป็นราชการ
ครับ
ครับ
คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชาย
เป็นผู้หญิง อ่า
ก็ยังไม่ได้รับการชดเชยใดๆทั้งสิ้น
ไม่ครับ
ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ถูกต้องครับ ไม่มีครับ
ตอนที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ทราบว่าอาการหนักขนาดไหนนะ ทางทาง
อ่าผมเอ่อซึ่งสาหัสครับ
สาหัสเห็นบอกอะไรกระดูกซี่โครงหักสิบซี่
สาหัสไปปั๊ม ใช่ครับซึ่งไปปั๊มที่โรงพยาบาลเอ่อลพบุรีครับ โรงพยาบาลพระนารายณ์โรงพยาบาลลพบุรีครับ ณ ตอนนั้น ครับ แล้วก็ได้รับการรักษา มา ระยะเวลาก็เป็นปีพอผมจำความได้ก็คือมารู้อีกทีนึงคือ หน่อยไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไร ก็ถึงได้ เอ่อมามาร้องขอความเป็นธรรมเมื่อวันที่หนึ่งกันยา
เขาบอกว่าไงเหตุผลที่ไม่ดูแล
สองห้าหกเจ็ด อ่า ไม่ไม่ไม่บอกไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเหตุผล มีแต่บอกว่าอย่าห้ามไปร้องเรียน
ตั้งแต่เกิดเหตุยังไม่ได้คุยกันเลย
อ่าไม่มีครับมีแค่มีแค่ให้เอ่อ ห้ามออกสื่อแล้วก็ให้ยอม
เขาให้ใครมาบอกเรา
อ่าผู้ผู้การ ใช่ก็ที่หน่วย
ใครนะครับ
ครับ ที่หน่วยเอ่อ
อ๋อ
ที่หน่วยผู้บังคับบัญชา
ผู้ใหญ่ใช่ที่หน่วยผู้บังคับบัญชาใช่ครับก็คือ มาบอกให้เขียนรายงานบังคับให้เขียนรายงานอย่างเดียวครับ
หรือว่าออกสื่อไปก็คือมีผลกระทบต่อ
ก็ ถ้าเกิดผมออกสื่อหรืออะไรมีผลกระทบต่อ ทางราชการใช่ครับทางราชการ ครับเรื่องละมงละเมิดเรื่องอะไรอย่างนี้ก็มีผลหมดครับผมเลยไม่สามารถที่จะมาออกสื่อได้
ตรงนี้เราอยากได้รับความเป็นธรรมอย่างไรบ้าง
ทุกวันนี้ตอนนี้ที่มาวันนี้คือขอความเป็นธรรม ครับประชาชนได้เสียชีวิต แล้วก็ผมก็เป็นลูกน้องอดีตอดีตเป็นลูกน้อง อ่าเป็นทหารอยู่ในหน่วย
อยากให้เขารับผิดชอบอย่างไรบ้าง
ครับ อะไรครับ
อยากให้เขารับผิดชอบอย่างไรบ้าง
ก็มา ดูแลความรับผิดชอบอ่าบ้างครับว่า มันเสียหายหมดครับที่ร้านก็เสียหายเครื่องจักรเสียหายเสียหายหมดครับแล้วก็ผู้ตายก็ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยครับ
แล้วในผลของในอะไรในเรื่องของคดีเขาก็ยังได้รับความ
คดีก็คือเอ่อ ไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ ครับอันนี้ตามเอกสารครับผมได้ยื่นไว้ที่ศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้มันร้องเรียนแทนทางผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ รับบาดเจ็บอีกท่านหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วทางทางถ้าเกิดว่าหลังจากเสร็จสิ้นวันนี้แล้วมาร้องเรียนทางหน่วยงาน ที่นี่แล้วแล้วคาดว่าจะไปดำเนินการร้องเรียนต่อที่ทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องหรืออะไรอย่างหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมครับ
อ๋อไม่ครับพอดีหลังจากนี้ไปก็ ขึ้น ยื่นที่ศาลจังหวัดครับให้ยกคำร้องพิจารณาขึ้นมาใหม่ครับ ครับ
กระบวนการทางพิจารณาทางศาลเนี่ยคือทางศาลทหารก็ได้พิจารณาไปหมดแล้ว
ตาม สิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดแล้วครับ
ก็ตอนนี้จะเข้าไปในภาคของ
ภาคของจังหวัด ศาลจังหวัด
ประชาชนพูดง่ายๆคือตอนนี้เราจะไปในภาคของในในส่วนของประชาชนแล้ว
ใช่ครับ ประชาชน ถูกต้องครับ อ่าก็ ศาลผมก็ได้ยื่นคำร้องอ่าศาลพิจารณาในเดือน ธันวานี้ครับ ยื่นแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยื่นแล้วเรียบร้อย
ยื่นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ทางศาลรับเรื่องเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับวันที่ยี่สิบสองครับ
ก็จะนัดเริ่มไต่สวนเมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ครับยี่
ยี่สิบสองเดือน
เดือนนี้ครับเดือนธันวาช่วงบ่ายโมงที่จังหวัดครับ
ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในการเรื่องของค่าเสียหายนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
ก็ ครับ แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณครับ
มีอะไรอยากจะฝากให้หน่วยงาน
ครับ อยากจะฝากถึงกรณีที่ ผมเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นผู้น้อยอยากให้ผู้ใหญ่ดูแล ให้ดีกว่านี้เพราะว่าเนื่องจากว่ายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ แล้วหน่วยก็เป็นรถหน่วยของตัวเอง ครับอยากให้ผู้บังคับบัญชาเหลียวแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้ครับ อยากจะฝากตรงนี้ไว้ครับ
ทุกวันนี้สุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ก็
หมายถึงว่าเรื่องของการได้รับบาดเจ็บที่ผ่านมายังสามารถใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะไร
ไม่ครับ
ยังเป็นไงบ้างครับอาการ
เจ็บอยู่เพราะว่าซี่โครงหักมันยังไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่เหล็กไว้แล้วก็ปอดก็จะทำงานไม่เต็มที่เสียงจะ ครับ มีผลกระทบ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณสื่อครับขอบคุณครับ
หลายอย่าง
เออ ข้างหลังลุกไหม
นิดหน่อยฟรุ้งฟริ้งนิดหน่อยไม่เป็นไร
ลุกปิด
ก็เลยเนี่ยมามาต่อสู้นี่เนี่ยนะครับตั้งกำนัน
อันนี้ก็คือเราก็ต่อสู้ให้ลูกน้องเลย
ใช่ถูกต้อง
แล้วคน
ลูกน้องนั่งที่นั่ง ก็ ไม่เลย เดี๋ยวไม่ได้ก็เลยว่า ตอนเนี้ยก็คือ ก็เลยเขาบอกว่า